นี่ละนี่ละเนาะ ถือว่าสูงเติบได้เลยเนาะบ่าวเนาะนี่เนาะ
อ๋อทุบ
หน่อย
เป็น เขาฮอดอันน่ะ สิบเซนหุ่มจ้ะ
หน่อย เอา
นะเขายอมรับว่านาอยู่
อ่า หน่อยไปเพ้นเราฝากความคิดฮอดมาหาได้ฮะ
แม่น
ขอบคุณขอบคุณอ้ายแล้วแน่น้องอะ
ดีแล้ว
โดย
ไอ้แสนเด้อลูกเด้อนกมือ
ขอขอบคุญขอบคุณอาเชน
ที่เฮ็ดของน้ำของใน
ที่เฮ็ดห้องน้ำห้องในให้ ของครอบครัวแม่น้องเบิ้ลขอให้ความ
หน่อย
ขอให้ร่ำรวยเมื่อนาความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้ได้ช่วยสู่ผู้สู่คน ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นมีเมตตาสบายดีสาธุ
โดยสาธุเอาจักหน่อยอยู่ลูกเจ้า
สาธุลูก ขอขอบบุญ
บ่เป็นบ่
ขอขอบมกขอบใจเด้อแม่ลูก
ขอขอบมขอบใจเด้
ให้ร่ำให้รวย
อ ให้ร่ำให้รวย
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความไข้บ่ให้มี
ความไข้บ่ให้มี
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆ
ขอขอบ
กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม Channel คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กะนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนาแพกเมืองอัสสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนาะพี่เนาะอยู่บ้านอีหลาเบิ้นเฮาพอดีลุงซื้อสังกะสีอีโลซิ่งซื้อตะปูมาให้เบาลี่ซื้อแนวอยากแนวกินมา เอ็มร้อยกระทิงแดงพี่น้องเนาะ เอาซื้อโยกงโยเกิดมาฝากหลานน้ำแน่พี่น้องเนาะ มากะบ่รู้ว่าเพิ่นเทคงเทคานเทพงเทพื้นได้ยังเนาะพี่เนาะอสังกะสีก็สั่งมาสามเมตรสามสิบ เซนพี่น้องเนาะบ่รู้ว่ามันสิยาวลื่นส่ำใดกว้างเท่าใด อ่าทางทีมงานบอลี่ทีมงานทพอแล้วก็ ให้เอาประมาณนี้ว่าซั่นว่าโอ้ดินดอนต้นหญ้า ว้ายคือเอาเข้าไว้แท้ล่ะพี่น้องมาลุงบ่ได้สังเกตเบิ่งได้นี่เอาเข้าได้นี่เนาะพี่เนาะเอาก่อนอื่นก่อนใดเนาะพี่เนาะลุงก็ต้อง กราบขอบคุญขอบคุณขอบมุขขอบใจไอ้แสนหลายๆเด้อไอ้ใหญ่ใจดีเฮาเนาะพี่เนาะ อ่ามื้อเช้านี้เพิ่นก็ติดต่อมาหาลุงอยู่สงสัยอ้ายเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ่าน่าจะเข้ากะกลางคืนเนาะพี่เนาะฟังเบิ่งว่าช่วงเช้าๆเดี๋ยวลุงสิโทรหาอ้ายเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆอ้าย ขอให้อ้ายร่ำอ้ายรวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้ออ้ายเด้อสุขภาพเข้มแข็งสุขภาพพนามัยแข็งแรงพี่น้องเอ้ย เอาเอาเนาะพี่เนาะ อ่ามามื้อนี้ก็มากันอยู่สามหนุ่มสามคนพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยพูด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  ปอ โต
ไม่ทันเลย
บ่ทันซ้ำบ่ยาวเอ้ย อ่าลุงกับ หันกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ทันเมื่อกี้นี่โอ้ยวีลงมาเมื่อกี้เนาะตกใจเบิดเลย ยันหมักไม้หมักตอก ริ้วมาฟาดหัวเอาเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอก โดย
มักเด้เก็บเรื่องใหม่
โดยเอาสบายดีเด้อเบาเหย้าเด้อโดยโดยมากับเบาเหย้ามาบุญบ้านป่าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะเวียนมาทางบ้านนาแพกอ่ามา หาแม่ปุ้งแปดเดือนน้ำแน่แล้วก็แวะมาหาทางอ่าน้องเบิ้ลอ่าน้องเมฆเขานี่แหละเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เอาเอาพี่น้องเอ้ย นี่เปิดคลิปมาก็โอ้พี่น้องเนาะ อ่าทางพอ ตู้แล้วเอาดินเอาดอนตอนหญ้าเข้า อ่าเฮือนอีหลาเบิ้ลเพิ่นเนาะพี่เนาะ เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยสดซอยกันเนาะลุงก็ ซอยได้เท่าสีซอยหั่นแหละพี่น้องเนาะ เอาสบายดีเด้อเมฆเด้อ <coughs> โดยสบายดี อ่ากำลังเทพื้นบ่นั่นน่ะ โดยอ่ะมาบุญได้สบายดีเด้อ กำลังเฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ
สบายดี
แต่งแกงบกม่วง
เจียวม่วง
อ๋อใส่ปลาแดกเจ้าคือผู้ใส่ปลาแดกตอนพุ่น
บ่ข้อยบ่มักตอน
บ่มักตอนบ่
เจ้ากินบ่
ฮะ
กินอยู่บ่
บ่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  เอาเอาพี่น้องเอ้ย
เอาบ่เอาบ่ เพิ่นว่าอยากสิตอน
แนวมาได้คุยปลาแดกบ่ยาวไว้มากินส้มมะม่วงเด้อมาเด้อ โอ้ยมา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  มาทางอันนี้พี่น้องเอ้ยทางคุณ
ป้า
สบายดีเด้อบ่าวเด้อ โอ้ยเป็นจังได๋อยากท่วงบ่ค่อยรอซะบ่
แม่น
เจ้าบ่ท่วงข่อยก็ได้ดอกข่อยฮู้อยู่ข่อยฮู้อยู่แก่ใจตอนนั้นน่ะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
ว่าข่อยนั่งกินกินอยู่โอ้ลุงเหิบมาแล้วหาสิฮอดทางแบเดี๋ยวนี้ว่ะ
โดย
น้อยบ่เหิมหมดโปโลมาดิ
โดย เออใส่เกือบตุ๊บพร้อมเนาะ โดยโดยโดย
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
ตุ๊บก็ได้ยืมซ้ำไปยืมแม่ใหญ่เพิ่นกินนี่
โดยโดยโดยยืมเอาบ่
มือเทพื้นมือเทตัวนั้นก็สิได้ เบิกเงินเจ้าคนนั้นได้ซื้อกระโบง
เอ้าคือว่ามอบให้ไปแล้วพ่อเองไงบ่แม่นบ่
ฮะ
มอบให้ไปแล้วสองล้านแล้ว
เออมอบกับเนาะมอบมอบกับตัวนั้นอยู่เนาะ
เออ เอาเอานี่นี่เอาตีนย่องเอาแบบนี้เลยบ่นี่นะ
เออ
เออ โดยโดยโดยมีแนวกวดแนวปัดอยู่บ่เบา
ฮะ
มีแนวกวดแนวหยังอยู่แล้วว่า
โอ้โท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 
เป็นอะไรบ่มีบ่โทโทนี่
มีได้กู
ปูนนี่จักจักสอบจักสอบปูนนี่บ่
สองสอง
ใช่สองสอบหนึงบ่
แม่น
คือบ่ใช้หลายกว่าหั่นแน่มันนี่
อ๋อโทษหนาเด้อนี่ว่ะ
โดยเออโดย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  เอาเอาเอา อันว่าสังกะสีตะปูข่อยซื้อมาเรียบร้อยเลยเด้อ
โดย
เออโดยโดยโดยเอาเอาพี่น้องเอ้ยนี่แหละ อ่า อันใหม่ห้องเพิ่นก็ ตอกแตกซะบ่นั่นน่ะ
เมาเบียร์ก็ยังไข่จะว่าเมาแดดเว้นนี่
เมาเบียร์กันยังดี อันนี้เมาแหลด
เมาแดดข่อยคักแน่ข่อยบ่ได้เคย
โดยโดย
แห้งบัดนี้
ค่อยกะหาแต่พ่อจะเจ้าเว้านี่แหล้วเมาแดดโดย
เมามันแดดแดดโลได้
โดยโดยเอาเดี๋ยวเนาะ สวัสดีเด้อพ่อเด้อโดยโดย
สบายดี
โดยกำลังเทพื้น
เออช่วยเพิ่นนี่แหละเวียก
<coughs> โจะก่อนทั้งนั้นเนาะ
แล้วเลย เอออุปกรณ์ตัวนั้น
อันไผไผเอาดินเข้านะพ่อ อันดินเข้าเฮือนน้องเบิ้ลน่ะ
นี่เหลือลูกหลานเนาะลูกหลานมาช่วย
เออ
จุที่คนบ่ได้ไปใช่เลยให้ที่เพิ่นมาวันนี้วะ
เอา โดยโดยโดย
พอได้ย่างสบายว่ะ
โดยไอ้มันพอได้บิดตีนบิดมือแน่เนาะ
เออลูกหลานมาช่วยว่ะ
โดยโดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าชดซอยกัน
ช่วยเพิ่นแหน่ว่ะเพิ่นแล้ว
โดยไม่เอาพ่ออยู่ว่าพ่อ เรือตัวหนึงบ่ เอออันนี้บ่ยาต้นมะม่วงหัน น่าเด็กน้อยไปเอาอยู่ไปขอเพิ่นเด้อ
ให้เจ้าของเพิ่นน่ะ
โดย
เด้เขาขึ้นอยู่เด้
เดี๋ยวม่วงเพลงกำลังได้สามหน่วย
นี่เด้นี่น้ำแม่น้องเบิ้ลนี่ เอาเอา
เด้เด้
เดี๋ยวนี่กระตุก
โดยโอ้ยฉันสิกินไหมฉันว่าโอ้ต่ำสิจักจันเด้เนาะ มันต้องล่างได้บ่ยามมันนี่ได้ ใจห้อนนี่เลยโอ้
ของอันนี้ของมากนะ
ย ของมากบ่บุญ
ของมากของมากเลย
น้ำลายแตกน้ำลายแตก
มาเด้มาเด้
โดยโดยโดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเจียว
แซ่บดิ
โดยโดยโดย
สุดยอด กินสบายดีอยู่ไกลพี่น้องเนาะ
โดย เอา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 
เจ้ากินก่อนบ่
กินอยู่กินอยู่แต่ว่าใจเย็นๆใจเย็นได้กินข้าวกินน้ำยังกับยังบ่รอดมานี่นะ
กินแล้ว
ได้ยังกิน
ตามจัน
ฮะ
ตามจัน
ตำตำจักจันโอ้คักแล้วตำจักจันใส่หมูม่วง อ่อนขนาดเลยเนาะ
เฮ้ยพายไงกว่าน่ะ
โดย
ที่เราบอกเออน้อยมันบ่แซ่บ
โดย ต้องคำใหญ่ๆเนาะเอาบ่บอลี่มา มาอันนี้เนี่ยมาเอาอันว่าสังกะสีกับอันนี้ลงมาก่อนมา
เฮ็ดให้คอยเอาลงก็ได้เดี๋ยว
มามาบอลอดมามามาเรามาพี่ให้บอลี่เคลียร์นั่นกันนะ อ่า
เฮ้ย
โดยโดยโดย
ไหมเราลงผู้เดียวก็ได้เป็นเขียนนี่
<coughs> โดยไป นักเติบอยู่ได้สี่สี่ใบพุ่นได้ แบกผู้เดียวก็ได้ดอกแข็งแรงอยู่ดอกบอลอดนะ ก็เพิ่นเอานี่ลงมาเมื่อกี้เกือบได้ช็อต
เป็นยัง
วีลงมาเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นเลย โดย สังกะสีกะเกมาตกเมื่อกี้นี่คลึงหึงขาลงมาพี่น้องเนาะ เอาสีตับหมูพี่น้องเอ้ยตับหมูแดงแน่นอนนึง อ่า บ่แม่นว่าราคาบ่ได้น้อยไปได้ได้บ่ดอกได้นี่คอยซื้อสั่งสี่แผ่น มันตกเกือบ
แผ่นเท่าไหร่ ลง
พันทั้งตะปูทั้งอย่างน่ะมันตกอยู่พันเก้าห้าสิบบาทเกือบ สองพัน บาทคุณแก้ทั้งพุ่นได้ทั้งพุ่นได้
วาง
พันเก้าห้าสิบบาทแผ่นหนึ่งมันตกอยู่ อ่าร้อยปลายบาทนะเฉพาะอันนี้นะ อ่าพันแปด
บานบานผับได้บ่มีลุงเอ้ย
ฮะ
บานบานผับติดบานประตูนี่
เออบานพับที่บานประตูห้องน้ำนะบ่
โดยโดย
โดยโดยโดย
โดย
ระวังตกเด้อลูกหลานเด้อขึ้นต้นมะม่วงนะเด้อลูกเด้อ
ถามอยู่ห้านเวียดเขาเพิ่นน่ะบ่มีเพิ่นว่า
เอาเดี๋ยวลุงสิซื้อมาก็ได้ดอก
โดย
เออ ได้บ่ได้บ่เอาลงได้บ่
ได้อยู่
โดยได้ก็ดีแล้วดีแล้ว เราระวังมันบาดได้
โดยโดย
นักเติบได้หันบ่ได้เป็นเบาได้ เอาเนาะพี่เนาะมื้อนี้ก็เอาสังกะสีมา ให้ทาง อ่าบ่ลีบ่หลอดเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางลุงก็เอ่อ เข้ามา ค่อยค่ำลงแรงแน่พี่น้องเพราะว่าไปหาทาง อ่า แม่ปุ้งนะพี่น้องเนาะอ่าแม่ท้องปุ้งแปดเดือนเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็คือ สิเอ่อคุณนะคุณตากันดีเนาะ เอ้ยดูต้นชาติน้องเพิ่นเว้าน้ำ ให้น้ำตาพังยาวๆพี่น้องเนาะ เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย ปัญหามีให้แก้เนาะไปเอาเนื้ออยากเนื้อกินไปให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ ทางอ่าอีหลาเบิด <coughs> โดย นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะลุงกับบ่ได้เข้าตลาดพี่น้องซื้อหมูแพ็คหมูมักมามื้อนี้ก็ได้ โอ้ย เต็มมือเต็มตีนมาแล้วพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยที่ว่าบ่ม่วน เอา เอา เบิ้ลเอ้ย มาพี่ลูกเร็ว ไปเอาหมกม่วงพี่น้องเอ้ย ทางผุ่นก็แต่งให้กินดีขนาดแท้ๆเด้ แท้มุนหน่อยนี่ก็ไว้เซ็ตมือได้นี่นะเห็นบ่นี่ โดย
ฮะ
อ๋อ ใช่บ่บุญมึงรู้ฮะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย
แซ่บไหม
พี่น้องคอมเมนต์มาว่าคำเข่าเว้ายาวเมื่อนั้นมันแม่นแม่นอีหลีบ่เฮ็ดเอาบ่หรือว่าแม่นอีหลีแล้ววะ สมักตูมพี่น้องเอ้ย เอาลูกหลาเอา เอาเร็ว โดยเอาหิวนักเต็มได้ฮักเต็มลูก อ่า พ่อสื่นว่าอันนี้นมมากับอายุเกิดได้อยู่หันเด้อ เอาเดี๋ยวงัวยาวพี่น้อง <laughs> อ่า อันนี้เอาลูกแบ่งหมูกินน้ำเลยลูกเด้อ อ่าพี่น้องคอมเมนต์มาว่าโอ้ยไอ้เบิ้ลนี่ นี่นี่เอ้ยว่าซั่นว่าไอ้เบิ้ลนี่เป็นหุ่นยนต์แล้วว่าซั่นบ่ติงบ่ติงบ่ปากว่าซั่นว่าได้ยินบ่เป็นหุ่นยนต์บ่เจ้าน่ะ เป็นคนหรือเป็นหุ่นยนต์ บ่ เป็นคนก็เว้าจับเจือในกว่าเว้าน้ำพีน้ำน้องแหน่ เอาบวง เอาเร็ว ไฮ้พี่น้องเอ้ยอ่า น้ำมือแห้งใหญ่แห้งอายอันนี้ก็ได้ จะครบสิวลุงก็ได้ โอ้ ป้า เอ้ยเอ้ย
มันกินบ่
ป้า น้ำลายแตกน้ำ
เอาจะคำบ่
เอาก่อนเอาก่อน
แซ่บดีนะ
โดยคอยหู้อยู่ว่าแซ่บ
เฮ้ย มาเด้อเนาะพี่น้องกินน้ำกันตอน
โดย มันมีอยู่ได้ว่านั่นน่ะมันมีอยู่ในผักบัวผักกระเทียม
อยากกินผักบัว
เอาเขาน้ำ เอ้ยน้ำลายตก น้ำลายแตกน้ำ ปุ่น เอาเอาเอา อ่า <laughs> พอแล้วบ่ บ่พอสิไปซ้าย อยู่อันว่าเฮือนแม่ปุ้งเมื่อกี้กับอยู่หันกับพ่อแล้วแหละ
ต้องยกกันพี่น้องเหรอ
โดย ยอมรับอยู่พี่น้องเพิ่นกินนี่คักแน่ดีดอ
ครับไปกินน้ำไว้เพื่อน
โดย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 เอาเอาเอาพี่น้องเนาะ
ข้าวข้าวกินนอกน้ำ
อ่า ให้มันอยู่ท้องก็เน่าเนาะ
มันอยู่ท้องก่อนเดี๋ยวมันจะออก
โดย โดย
อืม
เอาเอาเอาพี่น้องเลย น้ำลายเหยโยดโยดได้ลุงก็ได้ เออ
ตัวหูมันก็นั่นแหละ
อันนี้บริเทบัดเดียวบ่บ่บ่
ไอ้
บ่บ่บ่เขาเอาเฮมาใช้ตลอดที่แบบว่าคนไปเรื่อยๆบ่
เออมันจะเข้ากันดี
เออ โดยโดยโดย
เอาเข้ามามันน่ะมันมันหลบนั่นเลย
โดยโดยโดย
มันพุทธนะ
เป็นได้คือได้หัวน้ำทุกบาทเลยบ่บ่บ่หลอด
เออ ผสมปูนจะได้อบจะได้อบได้อะไร
อ๋อ โดยโดย
เขามาปูนได้แต่มันเรื่องอะไรนี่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 เฮ้ยนี่
โดย
ว่ามันเข้ากันดีเนาะ
เจ้าเจ้าโอ้
ว่านี่
เอาข้าวเหนียวให้มาบุญในลูกหลานแล้วไปเบิ้ลเร็ว ข้าวเหนียวลูกเด้อ ข้าวเหนียวมาให้เบาเนี่ย บ่ได้มีอย่างเดือกินบ่
มัน มีบ่ลูกมีอยู่บ่
มีบ่เนี่ยกินแกงกระดูกหมู
บ่เอาเอาข้าวเหนียวใช่นะนี่มาจ้ำนี่นะมันแสบท้อง
เอาเบิดแล้วบ่อ๋อบ่บุญเอาข้าวเหนียวมาจ้ำมาซื้อดอกเอาข้าวเหนียวมาซื้อก็ได้ลูก โดย เอาเอาพี่น้องเอ้ย <coughs> ห้องน้ำเขาก็ ถือว่าหม้อเลยล่ะ เดือกระเรือบ่หลาย เทพื้นเทนี่เรียบร้อยกัน มุงเลยเป็นเบาๆมื้อนี้คันว่าแล้วนี่นี่
ไอ้
แล้วแล้วเทพื้นนี่สิมุงเลยบ่มื้อนี้
ว่า
เออ
เอาก่อน
โดยโดย
ที่กระมุงเลย
อ่าโดยโดย นี่แหละพี่น้องเนาะคุณ ทางคุณเพิ่นก็เอาดินมาเข้า โดยเอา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 เบิ้ลเอาเอ็มร้อยมาให้เพิ่นในลูกไปเอาเอ็มร้อยมาให้ทั้งบ่าวเพิ่นในลูกเด้อเพิ่นมากันจะคนน่ะเอาเอ็มร้อยมาเลยลูกละแกเอาลูกซื้อเอ็มร้อยมาแพ็คหนึ่งเมฆกันว่ากับข้าวเขาซื้อมาเด้อเป็นแพ็คกันเด้อไว้เฮ็ดกินยามมื้อแลงอยากทอดอยากจืนก็อันนี้เอาบ่ได้แวะตลาดมื้อนี้อันมาซื้ออยู่ในมานิมาร์กแผ่นหนึ่งหกสิบกว่าพันพี่น้องป้าแพงอีหลีเนาะบ่ยาวเนาะว่าหมูนี่ได้แพงอีหลีว่าแพงหกสิบปลายพันอ่ามาเอาเด้อลูกเด้อพ่อให้มาเอาเด้อเอ็มร้อยเด้อบ่หลอดบ่ลีมาเอานำกันนี่เด้อโดยโดยเอาเอาพี่น้องเอ้ยทางอันว่าน้องๆเพิ่นโอ้มาซอยอันทางอ่าอีหล่าเบิ้ลซอยลูกซอยดุงซอยลูกซอยหลานอ่ะบักหลาโดยอ่ะฮะมา
ขอบใจเด้อ
โดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกหลานน้องนุ่งมาซอยกับบ่ได้มีเงินให้พอได้เติมบัตรเติมเงินซะละเนาะโอ้ยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาเดี๋ยวสิบ่สิโอ้ยหาแนวมาต้อนใส่อีกผู้หนึงมาสองคนนี่บ่หามอ๋อโดยโดยเพิ่นมากันสามคนพี่น้องเนาะเอาเข่ารถเอาเข่ารถเพื่อเพิ่นนั้นว่านี่แหละอ่าอันนี้พี่น้องพอเพิ่นสิเอาดินเข่าพอให้มันย่างง่ายเพิ่นว่าเอาเอาเอาอ่าเป็นพี่เป็นน้องทางอ่าอันนี้นี่เนาะโดยเอาสบายดีเด้อเด้อโดยเอาเต็มร้อย
ขอบใจ
โดยโดยโดยเอาเอาเข้ามามามื้อหน้าพอได้อันว่ามีน้ำจิตน้ำใจว่าบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเพื่อไอ้ใหญ่ใจะดีเฮาเพื่อไอ้แสนเพิ่นเห็นเนาะพี่น้องเพิ่นอาจสิฮะเพิ่มเอ้ยข้าน้องนุ่งเอาดินเอาดอนเข้าให้พอมีกำลังแรงใจพอได้เอาค่าบัตรเติมเงินเติมเงินให้ก็โย่พอได้หยอดหาผู้สาวจะได้พี่น้องเอ้ยพอได้โทรไปขอเพลงอ่าน้ำพญานุพี่น้องเนาะ
ยังอยู่บ่
โอ้ยังได้ลุงนุขายยาสมุนไพรน้ำตาน้ำยาตาอ่าพญาบุญมา
โดย
แม่นบ่บ่บุญ
ฮะ
ข่อยเว้าถึกอยู่บ่
ขายกาแฟได้เดี๋ยวนี้
ขายกาแฟบ่เอ้า
กิน
อ่าลุงนุ
กินกินได้จ้อยแล้วอะ
กินได้จอยโอ้ตายไปแต่สั่งมากินแท้ เอฟ ซี แฟนคลับตัวจริงได้ข่อยนะกับลุงนุนี่เอาเอาเอาเพียงเนาะขออนุญาตเอ่ยชื่อเอ่ยนามด้วยลุงเด้ออ่าเอาเลยบ่เอ็มลงเอ็มร้อยนะโดยโดยโดย
บ่ใช่กระบอกบ่
ใช่เลยนะ
เออ
อันนี้หมูซื้อหมูมาจากขัวจากอ้อมก็อยู่นี่แหละอ่ะ
หิวข้าวแล้วปะหากินข้าวกันบัด
อ่าเสี่ยวไปหากินข้าวบ่
โอ้ใส่กับกินนี่แล้วมีแฮงย่อยเยอะ
เอ
เพิ่น <laughs> แล้วตอนหิวนี่เนาะไม่ได้ยากนะ
อ เดี๋ยวไม่ยากจำแจ่วปลาแดกอะไรก็แล้ว
เนี่ย
มีหัวผักบัวกัดน้ำพอ
เรียบร้อยแล้วแรง
เรียบร้อยแล้วเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยเลย
พอกินน้ำเนาะ
แม่ไหนบ่บูนะเจ้าจะพ่อกินน้ำได้อืมจนมีวิธีคนเนาะเพื่อนเนาะโดย
เป็นไง
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าอ่าน้องเน่ๆมาเล่นน้ำเมื่อวานนี่โอ้มาเล่นน้ำเอื้อยหุ่นยนต์มื้อซั่นว่าบ่ปากบ่เว้าน้ำน้องจะคำ
มา
มีแต่อุ้ม
เว้าแน่เห็นว่าก็ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่จักมันอยากอายหยังก็เรียกได้บ่บุญเอ้ยอ่า
เว้าดูเว้าดู
เว้าเป็นอยู่บ่ลูกอ่ะเว้า
ถามถามดูถามลุงเลยลุงกินข้าวหรือบ่เหรอถามดู
อ๋อกินข้าวแล้วบ่เฮ้ย
ลุงว่า
อยากอายโอ้ยสิมันอยากอายยังเว้าอยู่เออพี่น้องเอ้ยอ่านี่ละนี่ละเนาะถือว่าสูงเติบได้เลยเนาะบ่าวเนาะนี่เนาะ
อ๋อ
โดย
เป็นเขาฮอดอันน่ะสิบเซนหุ่มจ้ะ
โดย
อืม
เนาะ
นะเขายอมรับว่านาอยู่
อ่า โดยไปเพ้นเราฝากความคิดฮอดมาหาได้ฮะ
แม่น
น้อยเลย
ดีแล้ว
โดย
มีความคิดฮอดมีความคิดฮอดคิดถึงกูดีคือกัน
ว้าเราบอกว่าโอ้ยเราว่าคิดฮอดบอลี่บอลอดได้เรามือได้สิลงมาทางนี้เรา
ย่างเมื่อเฉพาะเนาะ
เดี๋ยวใช่
โดย
ใช่แต่
เอาเอาเรื่องเลย
พวกนี้นี่
ใครต้องมาที่ฮอดยันเราพวกคิดว่าสองคนนี่ใครต้องเนาะ
<laughs>
นี่เราสิฮอด
โดยถ้าก็มีเว้าบ้างอะไรมีแซวมีหยังเล่นกันอยู่แล้วธรรมชาติอยู่แล้วนั่นนะ
โอ้เนาะ
โดยมีหยอดมีหยังอยู่แล้วเรื่องนั้นนะ
หลายคนเนาะหลายคนว่า
โดย
หักกันไว้ให้ดีกว่าช่างกันได้เนาะ
แนวมันแนวมันอืมโดย
อืมเอาไว้ทำไม
แห่กับปูนนี่ซ้ำกันอยู่ว่าว่าพอดีป่ะ
อืม
พอดีแล้วเนาะ
อืมพอดีเลยว่าบอกคืนบ่
โดยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอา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 เนาะ
มันก็ ทำลายเกินก็มันก็บ่นั่นเลยเอาพอดีพอดีเด้อ
หมายความว่ามืออื่นมานี่ค่อยมันแข็งแน่หมายความว่าค่อยมาใส่ได้เลยนะมืออื่นนี่เนาะ
เออโอ้ยข้อยก็ตั้งได้นี่ข้อยเฮ็ดใส่เพื่อเพื่อเพื่อว่ามันจะสบายแน่ว่าข้อยแล่นเจ็บท้องเข้านี่
โดย โดยโดย โดยโดย
เพื่อสิฮอดห้วยนะโอ้ย
ตา
คอยถ้าแม่น
โอ้เนาะ
เปียกเบิด
เปียกเบิดแรงงามคานี่เนาะ
อันตรายเนาะ
<laughs>
เก็บไปนำแน่ไม่ตกของตาก็
โดย โดย
แต่คนได้เล็กลังเนาะโยนนะ
เอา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 โดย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  อ่า มาก็คอยคำลงแรงพี่น้องไอ้เมื่อนี้ก็ได้ เป็นก็สีนี่เนาะ เอาเอา มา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 บัดทีนี้เมฆเอ้ยอันเบิ้ลมาพี่มานางพี่น้องหลามา ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นในลูกมา มานางพี่มา ทางไอแสนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยห้องน้ำนี่ก็ครบสุดพี่น้องมานี่อ่าเหลือแต่ อากรนะครับ อ่าแนวบานพับสำนั่นแหละอ่า บืนมากก็ใส่ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องบืนนี่ก็ได้ มานั่งพี่ก็ได้ลูกหลามา
สิมานั่ง
โอ้ยสะเป็นจากอายเนาะ
มาถมที่ดินนะคะมัดมือนี่นั่ง
นี่บ่ผู้นี้น้อยนี่บ่
นี่นี่
โดย
นึกนั่ง
อ่าอ่าอ่าเอาไปไปคุดอยู่ใช่เฮ้ยนะ
นี่เด้นี่เอาหมองเก่านี่เด้บ่ลุง
โอ้ โดยโดยโดย เอาอ่าเอ่อมื้อนี้ลุงก็มา ซื้อตะปูซื้ออ่า สังกะสี เฮ็ดห้องน้ำห้องในเฮานี่ก็เป็นทาง อ้ายใหญ่ใจดีทางไอ้แสนเฮานี่แหละเนาะผู้เพิ่นสิรับผิดชอบ อ่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านน้องนี่แหละอ่าให้มัน ได้ขึ้นได้อยู่เนาะอันนี้กับ ทางอ้ายเพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องราคาพี่น้องว่าเฮ็ดนี่เพิ่นจ้างเท่านู้นเท่านี้เท่าใดแล้วอ้ายเพิ่นบอกว่า อ่าเพิ่นให้สั่งให้มาเฮ็ดเลยแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นแหละอ้ายแล้วสิอ่าตกลงเว้ากันอีกเทื่อนึงเอ้าขอบบุญขอบคุณอ้ายแล้วแน่น้องอะ
เลย
ไอ้แสนได้ลูกเด้อนกมือ
ขอบคุณขอบคุณอาเชน
ที่เฮ็ดห้องน้ำห้องใน
ที่เฮ็ดห้องน้ำห้องในให้ ของครอบครัวแม่น้องเบิ้ลขอให้ความ
โดย
ขอให้ร่ำรวยเมื่อนาความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้ได้ช่วยชูผู้ชูคน ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นมีเมตตาสบายดีสาธุ
โดยสาธุเอาจักหน่อยอยู่ลูกเจ้า
สาธุลูก ขอขอบบุญ
บ่เป็นบ่
ขอขอบมกขอบใจเด้อแม่ลูก
ขอขอบมขอบใจเด้
ให้ร่ำให้รวย
อ ให้ร่ำให้รวย
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความไข้บ่ให้มี
ความไข้บ่ให้มี
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ช่วยน้องเบิ้ล
ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ช่วยน้องเบิ้ล
สบายดี
อ้าวพี่น้องเอ้ยยังยังหน่อยก็ยังอันนี้อยู่เนาะโอเคเสร็จมาน้องมา อ่าเพื่อ กลับฮอดพุ่นกับคำมืดตื่นตาอีกเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จังไดก็ลุงต้อง ขอบคุญขอบคุณเนาะพี่น้องทางทีมงานอันเมาลีบอลอดแล้วก็ทางพ่อตู้พี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็อ่าเพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดกันทำอ่ามื้ออื่นมาหวังว่าสิได้ใช้พี่น้องมุงประตูขึ้นนี่ก็ สาดขังกันนำแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคมื้อนี้ได้บ่หลอดเอ้ย
โดยโดยโดย
กับข้าวกับน้ำเอ็มลงเอ็มร้อยข่อยอันนี้อยู่นี่เด้อข่อยซื้อมาแล้ว
ขอบใจขอบใจ
โดยคันว่าว่างๆแน่กับยามมื้อคืนก็ไปหาก้านแน่กับปอมกับเปิมนะ
เลย
ไข่มดแดงนี่ไอ้ก้อนมาจากมาขายไข่งามเลยนะ
อ๋อยังไม่ได้กินบ่ได้บดอยู่หันมาบุญเจ้าบ่าวบ่ไข่มดแดง
บ่ก็ได้หลายไปได้ลูกเลยงามเลยนะ
เอ้ยโดยโดยโดย
ขอเดินทางปลอดภัยนะลุงเด้อ
โดยโดยเอาบริค่อยเดินทางกลับบ้านก่อนเด้อ โดยโดยโดยเอ็มร้อยมามากินได้หัน โดยโดยเอาพ่อไว้เมื่อเด้อพ่อเด้อโดยสบายดี เอา เอาโดยได้บบุญได้เอาโดยได้โดยโดยเมียไอคอนบ้านเราว่าอยากมาขายใช่ป่ะ
โดย
เออ
ก็บ่ได้หลายไปได้ลูกประมาณถ้วยนี่นะ
ป้ายังเต็มถ้วยอยู่ได้เฮ้ยจักเชียวไปนี่จังไดเดี๋ยวนี้เอ้ยหน่อยจากซอยอ้ายแล้วอยู่พี่น้องแต่ว่า แต่ว่าลุงนั่นซื้อเมื่อกับแม่น้องนี่นี่แล้วว่าเบรกก่อนเด้อไข่หมูแดงไปซั่นว่า บ่ว่ากันนะว่าเฮ้ยเนาะ
โดย
เก็บไว้ก่อนก็ได้น้อง
โดย
เออ โดยจักจันกับมื้อเช้านี่ติดคอน้องนี่นี่โดดโอ้ยอุ๊
ให้มันง่าย
ป้าดเตอชั่วโมงปลายเพื่อสิเช้านะ ตีนแมงจักจันพี่น้องขาแมงจักจันทอดแบบนี้ลูกสาวกินรถไปกลืนยังไงบุนี่ เคี่ยวบ่ใหม่ โดยหายจะว่าประตูเอ้ย เอาเอาเอาเพิ่นกำลังดึงเข่าแรงพี่น้องเนาะเอาโอเคโอเคสันเมื่อเด้อเมื่อเด้อ โดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลุงกะนี่แหละมามอบ สังกะสีโลซิ่งแล้วก็ตะปูพี่น้องเนาะ อ่ามาซื้อกับข้าวกับน้ำมาฝากซื้อเอ็มลงเอ็มร้อยมาให้เพิ่นจากไหนลุงก็ต้อง กราบขอบคุณขอบคุณทางไอ้ใหญ่ใจดีไอ้แสนพี่น้องเนาะที่เพิ่นมีความเมตตา ทางครอบครัวเพิ่นซ่านอีหลาเบิ้ลพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆพี่น้อง ขอให้อ้ายเพิ่นมีแต่ความสุขกายสบายใจเจริญเจริญในศีลในธรรม เฮ็ดธุรกิจการงานยังอยู่ก็ขอให้ร่ำให้รวยขอให้เจริญในหน้าที่การงาน ขอให้อ้ายมีแต่ ความสำเร็จเข้ามาสู่ครอบครัวเนาะเฮือนซ่านอ้ายให้มาเท่าใดก็ ขอให้ได้กลับไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าเด้ออ้ายเด้อ เอา เอฟ ซี คือกันพี่น้องเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปลุงเฮิม Channel ก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจมีแต่ ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ในครอบในครัวในเฮือนในซ่านพี่น้องเนาะหากลุงเฮิมน้อยๆแต่ก็ขอให้หักดนๆนานๆพี่น้องเอ้ย เอาขอให้พี่น้องมีความสุข ความเจริญนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดี